สวัสดีทักทายกันยามเช้าครับ คลิปนี้พามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เอางัวเอาควายออกผูกออกล่ามนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ วิถีชีวิตชนบทนะครับ วิถีของคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่า วิถีของบ้านนอกเฮานะครับ อีสานบ้านเฮานะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ท้องฟ้าเป็นครึ้มๆนะครับ ทางนั้นก็สิเป็นดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แต่ว่ากะบ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิส่ำใดนะครับ เป็นอบอ้าวนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ต้นไม้ก็กำลังอ่าเปลี่ยนใบนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ปลงใหม่ๆนะครับ บรรยากาศผลกับแสงพระอาทิตย์ด้วยครับผลจอแสงขึ้นแบบงามเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าเด้อครับ ทักทายกันนะครับ คลิปนี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อครับครับลูกๆอ่ะกินหญ้ากินเฟืองกันนะครับปลูกไว้แต่เช้านะครับ สวยมากกินบ่ได้เนาะแดดร้อนครับฟังเสียงนกนะครับ เสียงนกเสียงกานะครับ บรรยากาศดีแห้งนะครับ บรรยากาศทุ่งนายามเช้านะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ใบไม้กำลังเขียวอ่อนนะครับกำลังงามนะครับ เขียวชอุ่มชุ่มใจชื่นใจเนาะครับเนาะนะครับ สีใบไม้นะครับ สีเขียวงามขึ้นอย่างนี้เนาะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะเออครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม